วันนี้ฮะเราจะมาแนะนำจอมอนิเตอร์สำหรับเกมมิ่งฮะ ใครที่เป็นเกมเมอร์อยากได้จอที่คุณภาพสูงแต่คุ้มราคาต้องนี่เลย ViewSonic วี เอ็กซ์ สองเจ็ดห้าแปด เอ ทู เค Pro บอกเลยว่าตัวนี้โคตรดีฮะ เพราะเป็นจอ ยี่สิบเจ็ด นิ้ว และสามารถเล่นเกมได้แบบสนุกสุดๆ ลื่นไหล ไม่มีติดขัดแน่นอน จะเป็นยังไงไปดูกันเลยฮะ เมื่อพูดถึงจอเกมมิ่งฮะต้องบอกว่ายุคนี้ฮะต้องมี refresh rate สูงๆฮะและตัวนี้ ViewSonic ที่เราจะมาแนะนำฮะบอกเลยว่า refresh rate ถึง สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์ จะเป็นยังไงบ้าง คุณสมบัติจะดีแค่ไหน นี่เลย ต้องบอกว่าจอตัวนี้ฮะเป็นจอขนาด ยี่สิบเจ็ด นิ้ว สามารถตอบสนองได้ หนึ่ง millisec และมีความละเอียดถึง ทู เค ฮะเหมาะสำหรับการเล่นเกม FPS เป็นอย่างมากฮะเดี๋ยวเรามาดูว่าเราเล่น Counter Strike จะเป็นยังไงไปดูกันฮะ
ฉันพร้อมแล้วเพื่อนเอ๋ยฮ่าฮ่าโย่
เพราะว่าการเล่นเกม FPS นะด้วยความแม่นยำและการตอบสนองที่รวดเร็วเนี่ยเหมาะสำหรับเกมเมอร์มือใหม่และผู้เล่นเกมทั่วไปเป็นอย่างมากฮะสามารถทำให้คุณเล่นเกมได้อย่างไหลลื่นอย่างที่ผมเล่นเมื่อสักครู่นั่นเอง สามารถติดตั้งได้ง่ายฮะมาพร้อมพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง และ DisplayPort ฮะและยังสามารถเชื่อมต่อกับ PlayStation ได้อย่างราบลื่นเพลิดเพลินไปกับการเล่นเกมแบบไร้ขีดจำกัดด้วย AMD FreeSync Premium แล้วเรามาดูฮะว่าเชื่อมต่อกับ PlayStation ห้า แล้วเล่น Black Myth Wukong จะไหลลื่นแค่ไหนเราไปดูเลยฮะ ข้อดีของ AMD FreeSync Premium มาบอกเลยว่าทำให้การเคลื่อนไหวราบลื่นและไม่สะดุดฮะสัมผัสสีที่สมจริงและสดใสด้วยเทคโนโลยี เอช ดี อาร์ เท็น นั่นเองครับผม สามารถเล่นเกมได้นานๆฮะไม่ล้าตาด้วยเทคโนโลยี Eye Protect ที่ช่วยลดการกระพริบของจอและแสงสีฟ้าที่เป็นอันตรายต่อดวงตาของคุณอีกด้วยครับผมสำหรับใครที่สนใจจอเกมมิ่งฮะ สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์แบบลื่นๆไหลๆเล่นเกมได้ไม่สะดุดแบบนี้แล้วมีคุณภาพที่ดีราคาสุดคุ้มเพียง แปดพันแปดร้อยห้าสิบ บาท สามารถไปช็อปได้ที่ Advice ทุกสาขาหรือในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท แอดไวซ์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช วันนี้ขอฝากไว้ด้วยฮะ Advice ศูนย์รวม ไอ ที สมาร์ทโฟน จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียว ลาไปก่อน สวัสดีครับ